สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ 26 27 28 พฤษภาคมนะ เราเปิดให้ทุกท่านเข้าชมที่ดินของเรานะคะ โครงการบ้านสวนคลอง 14 ค่ะตำบลคลองใหญ่นะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้นะคะเฟสแรกค่ะเฟสที่ 1 ที่เราจะเปิดจองนะคะโซน A นะคะโซน A เรามีทั้งหมด 8 แปลงนะคะ แปลงละ 488 ตารางวานะคะ แล้วก็โซน B นะคะ เราก็มีทั้งหมด 8 แปลงนะคะ 485.3 ตารางวานะคะ ตอนนี้ค่ะมันอยู่ที่แปลง A1 นะคะ แปลง A1 สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะได้ถนนทางเข้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเนี่ยแปลง A เขาจะมีถนนสองฝั่งเลยนะคะ แปลง A สวยมากเลยค่ะ 488 ตารางวานะคะ นี่คือเฟสที่1นะคะที่เรากำลังจะเปิดจองนะคะ นะคะ เดี๋ยวเดินตามเปิ้ลมาเลยค่ะ เปิ้ลจะพาเที่ยวนี่คือ A1 นะคะ เริ่มจากหมุดตรงนู้นเลยนะคะ หมุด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 นู่นเลยค่ะเนี่ยค่ะ A1 นะคะสำหรับแปลง A1 นะคะ 488 ตารางวาเขามีถนนสองข้างนะคะสำหรับ A1 สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะบ้านสวนคลอง 14 นะคะ อากาศโปร่งโล่งสบายวันนี้ไม่มีแดดค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะแล้วเพื่อนเขาบอกว่าที่นี่ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ธรรมชาติมากๆนะคะ เราต้องมาสร้างบ้านหลังเล็ก ๆนะคะ แล้วก็มาปลูกต้นไม้ทำสวนการเกษตรนะคะ ขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็ เดินทางจากกรุงเทพไม่ไกลค่ะ ตรงนี้เดินทางจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเศษๆนะคะเขาก็อยู่ใกล้กับถนนรังสิตนครนายกเข้ามาเพียงแค่ 2 กิโลจุดสังเกตง่ายๆค่ะ จะผ่านตลาดต้นไม้ไก่คู่มาค่ะ แล้วก็จะมาผ่านที่ร้านกาแฟเบตเตอร์สวีทนะคะพอเจอร้านกาแฟเบตเตอร์สวีทให้ท่านเลี้ยวเข้ามาตรงเข้ามาแค่ 2 กิโลนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็อยู่ใกล้กับเบตเตอร์สวีทนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ ตลาดไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 ค่ะ ตลาดต้นไม้ไก่คู่ค่ะคอสคาต้ากอล์ฟคลับนะคะ แล้วก็มองเชอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ ดูคลองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ อยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมาถึงแปลง A2 นะคะ แปลง A2 นะคะ ตรงนี้สวยงามมาก 488 ตารางวา ตารางวาละ 4,900 นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะรีวิว A2 ไปให้ดูเลยนะคะ A2 ก็เริ่มจากหมุดนะคะ เมื่อกี้ผ่านหมุดมาแล้วเนาะ A2 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตามหมุดที่ดินนะคะ เราจะมีหมุดที่ดินเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับ A2 นะคะ เนี่ยค่ะสวยงามมากข้างหลังก็จะเป็นธรรมชาติสุดๆนะคะ เนี่ยหมุดที่ดินเราบอกไว้เลยนะคะว่า A2 ค่ะ เนี่ยค่ะโอ้แต่มันชอบมากเลยค่ะ ตอนนี้ลมพัดโชยตลอดเวลาเลยนะคะทำไมเราต้องมาซื้อที่ดินในจังหวัดนครนายกนะคะ ทำไมเราต้องมาซื้อที่ดินจังหวัดนครนายกเหรอคะก็จะมีโครงการสร้างถนนวงแหวนรอบที่3ค่ะ มีทางด่วนโครงการทางด่วนสายใหม่นะคะ แล้วก็ นครนายกนะคะเป็นจังหวัดที่เป็นมรดกธรรมชาตินะคะ อยู่ใกล้กับกรุงเทพเดินทางแค่ชั่วโมงเศษๆก็ถึงแล้ว A3 นะคะ A3 นะคะ 488 ตารางวาละ 4,800 เนี่ยค่ะ A3 นะคะ ทุกแปลงเราจะมีหมุดที่ดินของเราเรียบร้อยเลยนะคะ ท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรสร้างบ้านสวนนะคะ บ้านพักตากอากาศบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ พร้อมมากค่ะที่ดินของเราไฟฟ้าน้ำประปานะคะ น้ำสามารถสูบมาจากคลอง 14 นะคะ ซึ่งสามารถที่จะสูบมาไว้ที่ลำราง ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินของเราไปแค่ 500 เมตรนะคะ เพื่อที่จะส่งมาตามร่องน้ำตามถนนเส้นเมนหลักต่างๆนะคะ เข้ามายังวงเวียนใหญ่ของเรานะคะ นี่ก็คือหลักหมุดของ A3 นะคะ หลักหมุดของ A3 นะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ นะคะ A3 นะคะ ค่ะ รีบนะคะ รีบนะคะ ที่ดินแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ ป่าในกรุงนะคะ ป่าในกรุงนะคะของ ซึ่งเดินจากกรุงเทพเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาแบบ ใกล้มากใกล้มากนะคะสำหรับป่าในกรุงนะคะนะคะรีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook นะคะเปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ 0954018698 นะคะ ตอนนี้เราให้เข้าชมที่ดินนะคะ 26 27 28 พฤษภานะคะ แล้วก็ 29 30 นี้เราเปิดจองนะคะ ท่านจะได้รับราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคาลดสุดๆเลยค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นในการวางเงินดาวน์อีก เพียงแปลงละ 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ 3-5 ปีผ่อนแบบลดต้นลดดอกนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงค่ะรีบทักมาหาเปิ้ลนะคะ ตอนนี้เปิ้ลรออยู่ที่